ถ้าคุณทำสามสิ่งนี้นะ ลูกค้าพร้อมจ่ายทันที อย่างแรกสุดคือ สิ่งที่คุณขายอ่ะมันจะต้องเป็นสิ่งที่ใช้ง่าย ถ้าคุณขายอะไรก็ตามที่มันมีวิธีการใช้ยากซับซ้อน สมมติคุณขายโทรศัพท์อ่ะแล้วคุณขายให้กับคนสูงอายุหูกว่าจะกด <laughs> ทีละปุ่มหูมันมันงงไปหมดเลยอ่ะคนใช้ยากอ่ะเดี๋ยวเขาจะเลิกไปนะครับหรือเหมือน iPad ถ้าคุณเห็นอ่ะใช้ง่ายมาก <laughs> คือมีปุ่มปุ่มเดียวแล้วก็แบบกดทุกอย่างง่ายไปหมดอ่ะแบบนี้มันจะทำให้คนอ่ะเขาสนใจสินค้าของคุณมากยิ่งขึ้น ข้อสองคือ คุณจะต้องบอกคนว่าถ้าเขาใช้ของคุณแล้วอ่ะเขาจะได้ประโยชน์อะไร นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คุณจะต้องบอกเขาว่าถ้าคุณใช้ไปแล้วนะครับ คุณจะผอมลง คุณจะหุ่นดีขึ้น คุณจะสวยขึ้น คนจะชมคุณมากขึ้น อะไรก็ตามทั้งหมดอ่ะ แล้วมันจะดึงดูดให้คนรู้สึกว่าเขาอยากที่จะซื้อของคุณ ข้อที่สามคือ คุณจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นให้เขารู้สึกว่าเขาต้องตัดสินใจซื้อตอนนั้น ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดนะคือโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นว่าเนี่ยลดราคานี้นะภายในสามวันภายในเจ็ดวันนะครับ แล้วพอเขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีระยะเวลาที่มันมันเฉพาะเจาะจงขนาดนี้ก็ต้องรีบซื้อนะครับ นี่คือวิธีที่คุณใช้ได้นะครับ ขอบคุณครับ